สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ แสงกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหา เราไปทำการลับสมองเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ Let's go! การลับสมองให้ student ตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ Number one ต้นพืชที่ไม่ได้รดน้ำนานๆ จะมีลักษณะอย่างไร กอไก่เหี่ยวเฉา ขอไข่รากเน่า คอควายใบซีด ตอบอะไรคะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือ ถ้าเราไม่ได้รดน้ำเป็นเวลานานๆ ต้นพืชจะเหี่ยวเฉานั่นเองค่ะ Number two ต้นพืชที่ไม่ได้รับแสงนานๆ จะมีลักษณะอย่างไร กอไก่เหี่ยวเฉา ขอไข่รากเน่า คอควายใบซีด ข้อนี้ตอบอะไรคะ เก่งมากค่ะ ถ้าพืชไม่ได้รับแสงนานๆ พืชจะใบซีดนะคะ Number three แสงมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชอย่างไร กอไก่ช่วยให้พืชหายใจได้ง่ายขึ้น ขอไข่ช่วยให้รากของพืชดูดแร่ธาตุในดินได้ คอควายช่วยในการสร้างอาหาร ตอบข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือ คอควาย แสงมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืช คือการช่วยสร้างอาหารนั่นเองค่ะ Number four องค์ประกอบในข้อใดที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตอยู่ได้ กอไก่ น้ำ หิน ดิน ขอไข่ อาหาร ดิน อากาศ คอควาย อาหาร น้ำ อากาศ ข้อนี้ตอบอะไรคะ เก่งมากค่ะ ตอบข้อคอควาย องค์ประกอบที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมีชีวิตอยู่ได้ นั่นก็คืออาหาร น้ำ และอากาศค่ะ ต่อมา number five ปัจจัยใดมีผลต่อการงอกของเมล็ด กอไก่แสงแดด ขอไข่น้ำ คอควายแร่ธาตุ คำตอบคือข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ ปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดนั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาของวันนี้ เราไปทบทวนเนื้อหาที่เราเคยเรียนมากันดีกว่านะคะ ซิลเดนจำได้กันไหมคะ ว่าส่วนประกอบของเมล็ดประกอบด้วยอะไรบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะที่ยังจำกันได้ ส่วนประกอบของเมล็ดประกอบไปด้วยเปลือกหุ้มเมล็ดหรือ seed coat แล้วเปลือกหุ้มเมล็ดมีหน้าที่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดมีหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับเมล็ด ส่วนต่อมาคืออะไรคะ เก่งมากๆเลยนะคะที่ยังจำกันได้ ส่วนต่อมานั้นก็คือต้นอ่อนหรือ เอ็ม บริโอ นั่นเอง ต้นอ่อนมีหน้าที่เจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชค่ะ ซิลเดนจำกันได้ไหมคะ ว่าส่วนประกอบอีกหนึ่งอย่างของเปลือกหุ้มเมล็ดคืออะไร เก่งมากค่ะ คำตอบคืออาหารเลี้ยงต้นอ่อน หรือ เอนโดสเปิร์ม นั่นเอง อาหารเลี้ยงต้นอ่อน คืออาหารที่สะสมไว้สำหรับการเจริญเติบโตของต้นอ่อนนั่นเองค่ะ เรื่องต่อมาเป็นการงอกของเมล็ด ซิลเดนจำได้ไหมคะ ว่าส่วนที่งอกออกมาจากเมล็ดเป็นลำดับแรกคืออะไร Good job คำตอบคือรากนั่นเองค่ะ แล้วส่วนต่อมาล่ะคะคืออะไร ส่วนต่อมานั่นก็คือใบเลี้ยง ส่วนต่อมาคือลำต้น และส่วนต่อมาคือใบแท้ แล้วจำได้ไหมคะว่าปัจจัยใดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมล็ดเกิดการงอก Very good คำตอบก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ปัจจัยแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำหรือ water ต่อมาก็คือแสง light ต่อมาคืออากาศ air ต่อมาคืออุณหภูมิ temperature ต่อมาคือแร่ธาตุ mineral ครั้งที่แล้วเราเรียนน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องแสงค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องแสงนะคะ เราไปทบทวนกันเลยดีกว่า ว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรกับต้นพืช น้ำ water น้ำช่วยในการสร้างอาหารของพืช และยังช่วยละลายธาตุอาหารเพื่อให้รากดูดและลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช ต่อมาเราไปดูแสงกันนะคะว่าแสงมีหน้าที่ทำอะไร แสง light แสงมีความสำคัญต่อพืชมาก เพราะพืชต้องการแสงเพื่อสร้างอาหาร การสร้างอาหารของพืชเรียกว่าการสังเคราะห์แสงค่ะ ซิลเดนสงสัยกันไหมคะ ว่าจริงๆแล้วแสงสำคัญต่อพืชจริงหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราไปทำการทดลองเพื่อให้หายสงสัยกันเลยดีกว่านะคะ การทดลองแสงกับการเจริญเติบโตของพืช วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ต้นถั่วเขียวที่มีจำนวนต้น ขนาดของลำต้น และความสูงเท่ากัน ปลูกในกระป๋องหรือแก้วพลาสติกสองใบ สอง น้ำ สาม กล่องกระดาษทึบ เราไปดูวิธีการทดลองพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการทดลอง หนึ่ง ปลูกต้นถั่วสองกระป๋อง นำไปตั้งไว้ใกล้กันในที่ที่มีแดดส่องถึง สอง ครอบกระป๋องต้นถั่วกระป๋องใบที่หนึ่งด้วยกล่องกระดาษทึบ ส่วนต้นถั่วในกระป๋องใบที่สองไม่ต้องครอบ สาม รดน้ำต้นถั่วทั้งสองกระป๋องทุกวัน สำหรับกระป๋องต้นถั่วที่ครอบด้วยกล่องกระดาษทึบ เผยอกล่องเล็กน้อยในขณะรดน้ำต้นถั่ว เพื่อให้แสงเข้าไปในกล่องน้อยที่สุด สี่ ทำการทดลอง สิบ วัน สังเกตลักษณะของต้นถั่วทั้งสองกระป๋อง ผลการทดลอง หลังจากที่เราทำการทดลอง ผ่านไปแล้ว สิบ วัน ซิลเดนรู้ไหมคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เก่งมากค่ะ ต้นถั่วกระป๋องใบที่หนึ่ง ต้นถั่วที่ไม่ได้รับแสง ใบจะเป็นสีเหลือง ลำต้นจะเป็นสีขาว ถ้าทิ้งไว้นานๆ อาจจะตายได้ค่ะ สำหรับต้นถั่วในกระป๋องใบที่สอง ต้นถั่วที่ได้รับแสง ใบจะมีสีเขียวสด ลำต้นแข็งแรง มีการเติบโต เราจะสรุปผลการทดลองอย่างไรดีคะ เก่งมากค่ะ สรุปผล แสงจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ทำไมพืชถึงต้องการแสงล่ะคะ ซิลเดนรู้ไหมคะว่าทำไมพืชถึงต้องการแสง คำตอบก็คือ พืชต้องการแสงเพื่อใช้ในการสร้างอาหารนั่นเองค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ แบบฝึกหัด ใบงานที่ สิบเจ็ด ตอบคำถามจากการทดลอง หลังจากที่เราเรียนการทดลองแสงกับการเจริญเติบโตของพืชไปแล้วนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามกัน คำถามมีทั้งหมด สาม ข้อค่ะ Student สามารถไฮไลท์ข้อความ หรือจะขีดเส้นใต้เน้นข้อความ หรือจะวาดรูปสัญลักษณ์ลงไปในใบงานของตัวเองก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่าแสงเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืช ถ้าพืชไม่ได้รับแสง พืชก็จะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ สำหรับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ต้องรอติดตามในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ